3วิธีการจับเงินล้านในอากาศนะครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าไอเดียและโอกาสนะครับ มันเกิดจากพรสวรรค์ครับ มันเกิดจากสวรรค์ครับ มันเกิดจากการที่ทุกคนนะครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นรอบตัวได้ตลอดเวลานะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ3วิธีการจับเงินล้านในอากาศนะครับ ที่ใครทำนะครับ ก็จะสามารถจับเงินล้านได้ทันทีครับ ข้อที่1ครับจดทันทีครับนะครับ ไอเดียรอบตัวเราที่เกิดขึ้นนะครับ เชื่อไหมครับว่าคนเรานะครับจะมีไอเดียเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ แต่ไอเดียจะเกิดขึ้นในเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกสบายๆนะครับ บางทีในช่วงอาบน้ำนะครับ ในช่วงที่เรากำลังออกกำลังกายอยู่นะครับ หรือกำลังเดินเล่นนะครับ ไอเดียจะถูกส่งมาตลอดเวลาครับ แต่วิธีการก็คือคุณต้องจดทันทีครับ เพราะว่าเวลาคุณจดทันทีนะครับ Post-it ของคุณคุณมีไว้เลยครับ จดไว้ปุ๊บเนี่ยไอเดียนั้นจะเกิดขึ้นทันที แล้วไอเดียนั้นจะถูกนำไปใช้ครับ อย่างทรงประสิทธิภาพและเกิดผลลัพธ์ขึ้นครับ ข้อที่2ครับ การทำทันทีครับ การทำทันทีอย่าลืมว่าเวลาเราเกิดไอเดียปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมีไฟครับ แล้วก็แรงบันดาลใจครับ แต่การทำทันทีทำให้เราเนี่ยนะครับ ต่อยอดในการที่เราคิดจุดประกายขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างครับ คุณพิมรี่พายเห็นไหมครับ ที่เราเห็นอยู่เสมอเลยคือคุณพิมรี่พายเนี่ยมีทำกล่องสุ่มใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยไอเดียนั้นไม่ได้เกิดขึ้นณขณะนั้นเลย แต่บางทีมีคนในกลุ่มนะครับ แล้วก็มี beauty blogger นะครับ ก็คือมาแชร์ไอเดียว่าทำกล่องสุ่มสิทำกล่องสุ่มสิ แต่เชื่อไหมในขณะเดียวกันใน moment นั้นเลย คุณพิมรี่พายก็คือทำทันทีเลยในขณะนั้นนะครับ จนผ่านมา 10 นาที ยอดธุรกิจที่เกิดขึ้น 100 ล้านบาทภายใน 10 นาที คุณเชื่อไหมครับ ประสบการณ์เหล่านั้นนะครับ การทำทันทีเหล่านั้นนะครับทำให้เกิดธุรกิจเกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่ามันคือไอเดียที่บรรเจิด แล้วทำให้ส่งผลว่าการทำทันทีก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นภายใน 10 นาทียอดธุรกิจ100 กว่าล้านบาทครับ ข้อที่3ครับ การทำซ้ำครับ จะทำให้ไอเดียของเราเนี่ยบรรเจิดนะครับคุณเชื่อไหมครับ ความสำเร็จเนี่ยอยู่รอบตัวเรา ถ้าเราทำซ้ำทำซ้ำจนกลายเป็นนิสัย ความเป็นนิสัยก็จะกลายเป็นมืออาชีพครับ สุดท้ายก็คือไอเดียนั้นจะเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ก่อให้เกิดทรงประสิทธิภาพ และมีผลลัพธ์ที่คุณจะคว้าเงินล้านในอากาศได้โดยอัตโนมัติครับ